ชาคือพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สอง กราบวิชาที่เราจะเรียนนี่แหละกราบ กราบวิชาที่เราจะเรียนนี่แหละ กราบครั้งที่สาม กราบพระสงฆ์องค์พระเจ้า ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราได้รู้ต่อต่อมาจนมาถึงเรานี่ เออ กราบพระสงฆ์พระเจ้าผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาจนมาถึงเราได้เอากราบ เวลากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้กราบอย่างนี้นะโยม หนึ่งกราบเจ้าของวิชา ธรรมะต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของ รู้ก่อน เจ้าของรู้ก่อน แต่ธรรมะไม่มีเจ้าของหรอกแต่พระพุทธเจ้ารู้ก่อน กราบครั้งที่สองที่ กราบที่เราได้เรียนรู้ กราบครั้งที่สามก็กราบ ผู้ประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอดมาถึงเรา บางคนกราบอะไรกราบตัวเลขอ้าวกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามก็ไปกราบตัวเลขกันเอาไปทางหวยปะ <laughs>